สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive นะครับ วันนี้เรามารีวิวนอกสถานที่กันกับอุปกรณ์เสริมของ Samsung Galaxy Z Fold 5 นะครับสำหรับคนที่สนใจอยู่นะครับ วันนี้ทางเคส Crazy เขาส่งอุปกรณ์ก็คือ 1 นะครับ เป็นเคส Nukin 360 นะครับของ Araree มา แล้วก็มีชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือชิ้นนี้ครับ เป็นตัวครอบเลนส์นะครับของ Araree เช่นเดียวกันนะครับ โดย 2 ชิ้นนี้ถือว่าเป็น gadget ยอดนิยมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องนั้นนะมีอะไรบ้างและมันใช้งานอย่างไร ผลที่ติดออกมาแล้วก่อนติดกับไม่ติดเนี่ย มันมีผลกับตัวภาพแค่ไหนพร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวของ Araree Nukin 360 กันนะครับ โดยตัวนี้นะครับก็เราก็แกะมาอย่างง่ายดายนะครับ โดยปกติเนี่ยมันจะมีข้างในก็คือเป็นคู่มือบ้าง มีตัวเคสนะครับ และอื่นๆมากมาย แต่ว่าเนี้ยเรามีแค่ตัวเคสเท่านั้นนะครับ โดยภายในนะครับก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้ครับ คือตัวเคสมันจะแตกต่างจาก Nillkin ปกติ คือ Nillkin ปกติจะเป็นแบบแยกชิ้น แต่เนี้ย เนี่ยครับเดี๋ยวครับให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้ คือมันจะเป็นแบบที่เรียกว่าติดกัน ดังนั้นเนี่ยในการใส่ของตัวเคสตัวนี้นะครับ มันจะมีความแตกต่างจากเคสปกติ โดยวิธีการนะครับ เราก็เอา Samsung Galaxy Z Fold 5 มาก่อน เราก็สามารถใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กด ให้ข้างล่างติดกันไปก่อน จากนั้นนะครับ มันจะเป็นชิ้นนี้ เราก็สามารถที่จะเอาข้างบนนี้ ประกบแล้วก็ล็อก ต้องดูให้ดีนะครับว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยจะต้องล็อกพอดีกันนะครับ โดยเคสนั้นจะมีความหนาพอสมควร ความแข็งก็มีมากพอสมควรเหมือนกัน ในการกางนะครับ มันก็สามารถที่จะกางได้แบบนี้ เท่ากับว่าไอตัว ที่เป็นบานพับเนี่ยมันก็จะมีการป้องกันอย่างดี ดังนั้นในเรื่องของการที่ตัวเคสตัวนี้นะครับ มันจะสามารถ protect เกี่ยวกับในเรื่องของเคสเวลาเราใช้งานนั้นนะถือว่าค่อนข้างดี แต่ว่าสีนั้นนะจะเป็นสีดำอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่ ใช้มือถือแล้วอยากโชว์สีเนี่ยมันจะมีโชว์แค่เฉพาะตัวกล้องเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่คิดว่าอยากได้เคสที่ทำให้เครื่องดูแข็งแรงทนทานนะครับ ก็ จัดได้เลยสำหรับตัว Araree Nukin 360 ตัวนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันหนาไปก็จัดรุ่น Nillkin ปกติก็ได้เช่นเดียวกันครับ ก็จะบางกว่านี้ครับ หลังจากเราดูเคสเรียบร้อยนะครับ เรามาดูอีกอันหนึ่งก็คือตัวของคอนะครับ ซึ่งเป็นตัวป้องกันเลนส์นะครับ ว่ามันสามารถติดตั้งอย่างไรภายในกล่องนะครับ เราก็สามารถเปิดจากด้านบนตรงนี้ได้นะครับพอเปิดเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมี อุปกรณ์อยู่ภายในนะครับ ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับฟิล์มนี่ แต่ว่ามันจะให้มา 2 ชิ้นนะครับ คือจะเป็นชิ้นที่ 1 และชิ้นที่ 2 นี้ก็เป็นแบบสำรองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวอุปกรณ์ทำความสะอาดก็มีมาให้ ตัวของ แผ่นเกี่ยวกับเรื่องของการเอาฝุ่นออกมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าค่อนข้างที่จะให้มาครบถ้วนเลยสำหรับตัวของ Araree นะฮะเดี๋ยวเรามาติดกับ Samsung Galaxy Z Fold5 ซึ่งเราจะต้องติดกับตรงส่วนนี้เท่านั้น มาดูกันว่าวิธีการติดนั้นอ่ะมันจะยากแค่ไหน หรือว่ามันง่ายแป๊บเดียวก็ติดได้ พร้อมแล้วมารับชมได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เราก็ต้องทำความสะอาดตัวของ กระจกนะครับของตัวกล้องก่อน จากนั้นเราก็ใช้ตัวแผ่นนี้นะครับ ในการที่เราจะแปะเข้าไป เพื่อจะทำความสะอาดของตัวเลนส์วิธีการก็แปะแบบนี้ นะครับ แต่ตัวของเลนส์นั้นแนะนำว่าอย่าจับในส่วนของที่จะสัมผัสกับตัวข้างในนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะได้รับความเสียหายได้ นี่ครับก็แปะเข้าไปก่อน จากนั้นนะครับจะเป็นชิ้นตัวเลนส์นะครับ ซึ่งจะมีตัวของพลาสติกครอบอยู่นะครับ วิธีการคือเราต้องดึงตัวข้างล่างออกก่อนนะฮะ พอดึงข้างล่างออกเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเอาพวกนี้ที่ดึงออกเนี่ยไปสวมทับกับตัวเลนส์กล้อง พอสวมทับเสร็จนะครับ ปึ๊บ จบ ไม่ต้องดึงนะครับ คือมันเป็นแบบครอบเหมือนชิ้นเดียวไปเลย ปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าแยกชิ้น แต่ว่าพอรอบนี้เนี่ยเขาออกแบบให้มันเป็นคอแล้ว ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของมันไปเลยครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันว่าเวลาที่เราครอบไปแล้วความแตกต่าง เวลาเราถ่ายรูปนั้นอ่ะมันจะแตกต่างกันแค่ไหนครับ และนอกจากนี้นะครับในตัวชิ้นนี้ก็ยังสามารถที่จะใส่เคสได้อยู่ เพราะว่ามันไม่ได้มีการไปปิดบังอะไรนะครับเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ได้ตามปกติแบบนี้ แล้วก็ยังสามารถที่จะทำให้ตัวเลนส์นั้นนะมีความเท่ากันด้วยสำหรับตัวเคส Araree Nukin ตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าไม่มีความแตกต่างกันมากสำหรับตัวของ ที่เป็นกันเลนส์อย่างนี้นะครับเนี่ยให้ดูใกล้ๆครับ เมื่อกี้เป็นอุปกรณ์เสริมของ Samsung Galaxy Z Fold5 นะครับสำหรับคนที่ใช้ Z Flip 5 นั้นก็ก่อนหน้านี้เราได้แกะกล่อง Nillkin ธรรมดาไปแล้วสำหรับคนที่อยากเอาตัวกันรอยของหน้าจอนะครับ ตอนนี้ก็มีชิ้นหนึ่งชื่อว่าคอนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นฟิล์มกันรอยนะครับ ซึ่งในแผ่นข้างในก็จะเหมือนกับตัวคอที่เป็นเลนส์ก็คือมาให้ 2 ชิ้น พร้อมกับแผ่นทำความสะอาดมาให้เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แกะมาแล้ว ข้างในก็จะมีเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ นี่เป็นแผ่นแบบนี้ก็คือ จอจริงแล้วก็เป็นแผ่นที่เราไว้สำหรับดึงนะครับเวลาที่เราจะลอกออกนะครับแล้วก็จะเป็นแผ่นที่2คือจะเป็นแผ่นจัดการกับฝุ่นและก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัวทำความสะอาดนั่นเองครับก็เรียกได้ว่ามาให้แบบครบครันเลยแต่ว่ามีข้อสังเกตอยู่อันนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตโดยการที่เอาเคสตัวของ ค่ายอื่นนะครับนั่นก็คือ Casetify นะครับไปลองแปะนะครับโดยที่สมมุติว่าเรา Casetify แปะ ปึ๊บเป็นด้านเดียวกันนะครับ ผลที่ได้คือตัวของกระจกนั้นอ่ะ มันจะเหมือนกับจะเหลื่อมๆข้างบนนะครับนิดนึงเนี่ยถ้าดูจากตรงนี้ จะเห็นว่าแปะไว้ปุ๊บปรากฏว่ามันอาจจะไม่สามารถที่จะใส่กับเคสได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของ Araree นั้นน่ะ มันสามารถที่จะแปะได้ทันทีอันนี้คือ Araree Nukin นะครับ ก็จะแปะแล้วเข้าแบบนี้ได้พอดี ครับมันจะมีพื้นที่เหลืออยู่หน่อยหนึ่งนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาลองแปะกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวของคอสำหรับ Samsung Galaxy Z Flip 5 นะครับก็แน่นอนว่าเราก็จะใช้เครื่อง ตัวเองเนี่ยครับแปะเข้าไปว่ามันจะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ สำหรับอันนี้วิธีการก็ยังคล้ายๆเดิมก็คือเราก็ต้องทำความสะอาดของตัวเครื่องกันอยู่ แล้วก็จากนั้นนี่เอาก็แผ่นตัวนี้นะครับก็แปะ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 ไปรอบๆเพื่อจะทำให้ตัวของ หน้าจอนั้นนะมีความสะอาดมากที่สุดนะครับหลังจากนั้นถ้าใครไม่ชัวร์นะครับผมแนะนำว่าเอา Araree Nukin เนี่ยแปะทับไปก่อนนะครับแล้วค่อยแปะเพราะว่าตัวของมันเป็นรูปโฟลเดอร์ซึ่งจะใส่กับหน้าจอนั่นเองครับวิธีการใส่ของ Araree Nukin นะครับก็คือ สไลด์อย่างนี้ก็ได้หรือจะเป็นการที่เราจะครอบทับและกดลงไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับพอใส่ไปปุ๊บมันเหมือนกับเราได้กรอบที่ไว้สำหรับในการแปะหน้าจอแล้วนั่นเองครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยเอาตัวแผ่นนี้ ทับอีกทีหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีฝุ่นแล้ว โอเคครับตอนนี้ เมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับเราก็ต้องค่อยๆแปะเข้าไปโดยการที่เราจะต้องลอกแผ่นด้านล่างออกแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะ แปะเข้าไปแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ พอแปะเสร็จปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างพอมันเข้ามันก็จะเรียบเนียนเหมือนกับการแปะกระจกเข้าไป เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยทีนี้เดี๋ยวเรามาทดลองใช้กันอีกทีหนึ่งว่านอกจาก Araree Nukin แล้วเราสามารถใส่เคสอื่นได้อีกหรือไม่นะครับก็จะเป็นเคสของ Casetify นะครับตอนนี้เราต้องถอดกระจก ขออภัยครับถอดเคสออกมาก่อนนะฮะ โดยเคส Araree Nukin เนี่ยจะต้องมีการค่อยๆกดนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายได้แน่นอนสำหรับตัวเครื่องแล้วพอเราถอดมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวของกระจกกันรอยนะครับก็จะอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะแบบนี้ หลังจากที่เราแกะเคสได้เรียบร้อยนะครับ เราก็ลองเอาเคสอีกค่ายหนึ่งมาใส่นะครับ อันนี้เป็นการสมมุตินะครับว่ามันเป็นค่ายอื่น แต่ว่าสังเกตอยู่ว่าตัวฟิล์มเนี่ยมันจะมีร่องตรงนี้นะครับเพื่อแสดงว่ามันก็คือคลุมเฉพาะส่วนของ touch screen นั่นเอง ทีนี้เรามาลองกับ Casetify กันนะครับว่าเป็นยังไง แต่ Casetify นั้นอ่ะค่อนข้างที่จะมีความเหลื่อมๆอยู่นะครับ และลองแปะไว้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวลองแปะด้านหลังอีกทีหนึ่งว่ามันสามารถแปะได้ไหม เพราะว่าเคส Araree กับ Casetify นะครับ Casetify นั้นจะเป็นแบบที่เป็นชิ้นเดียวนะครับ ไม่ได้เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วที่มันจะแยกชิ้น ตอนนี้ก็คือยังปกติอยู่ เดี๋ยวขอดูด้านข้างหน่อยครับว่าเป็นยังไง ก็สังเกตนะครับ พอกลางสุด ตอนนี้คือไม่ได้กลางสุด พอกลางสุดเนี่ย ตัวของเคสนะครับ ก็มีความเรียบประมาณหนึ่ง
แต่มันดันฟิล์ม
แต่มันดันฟิล์มอยู่นะครับ เพราะว่าตัวฟิล์มนั้นน่ะเนี่ยสังเกตนะครับมันจะดันฟิล์ม ดังนั้นเนี่ยถ้าเคสที่เหมาะจริงๆอ่ะก็คือต้องเคสด้านล่างเนี่ยต้องมีความเรียกว่าไงตัดให้มันเรียบกว่านี้ คือถ้าเทียบกับตัวของเคส Araree แล้วอ่ะ Araree อ่ะจะเรียบกว่าหน่อยหนึ่ง ตรงเนี้ยก็คือในจุดตรงนี้ครับ คือของ Casetify นั้นนะค่อนข้างที่จะหนา ในขณะที่ Araree นั้นนะค่อนข้างจะบางกรอบ ดังนั้นถ้าคุณจะติดอย่างนี้แล้วไปใส่เคสซัมซุงที่เป็นเคสแบบกรอบสี่เหลี่ยมธรรมดา พวก gadget case อะไรเงี้ย คือแปะได้เลยไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ แต่ว่าถ้าเป็นเคสแบบแฟชั่นเนี่ยอาจจะต้องทำการบ้านหากระจกกันรอยของยี่ห้ออื่นนิดนึง ไม่งั้นมันก็จะมีปัญหาเรื่องการดันในแบบนี้ ซึ่งถ้าดันไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสที่กระจกจะหลุดหรือว่าฟิล์มจะแตกนั้นก็มีสูงเช่นเดียวกันครับ นี้หลังจากแปะแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการ touch screen ยังคง touch screen ได้ตามปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรที่ผิดสังเกตมากนักนะครับ แต่ว่าสิ่งที่อย่างที่บอกครับ คือถ้าแปะเป็นเคสใส่เคสของมันหรือใส่เคสซัมซุงเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาในเรื่องของตัวขอบเลย มันสามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ดูอุปกรณ์เสริมของทาง Araree ไปแล้วนะครับ ซึ่งราคาทั้งหมดนะครับ แต่ละชิ้นนั้นผมได้แปะอยู่ข้างล่าง description นะครับ แล้วก็เดี๋ยวใน insert เนี่ยผมจะขึ้นแต่ละชิ้นว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าต้องสรุปไว้ก่อนนะครับว่าชั้น 3 ชิ้นนี้มันออกแบบเพื่อการใช้งานแบบที่ลงตัวกับคนในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างเช่นตัวของ Araree Nukin 360 ในตัว Samsung Galaxy Z Fold 5 เนี่ยก็คือออกแบบสำหรับคนที่ต้องการให้ Z Fold 5 ของคุณจับได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้น แล้วก็บานพับไม่โดนฝุ่น ก็คือสามารถที่จะมีการพับที่เรียกได้ว่าเนี่ยจะซ่อนนะครับตัวของบานพับได้อย่างดีทำให้ในเรื่องของการเก็บอะไรต่างๆเนี่ยฝุ่นจะไม่มีการเข้านะครับ ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานได้ระดับหนึ่ง ส่วนตัวกันเลนชื่อว่าคอนะครับ เนื่องจากมันเป็นชิ้นเดียวกันหมดนะครับ มันก็เลยทำให้ในเรื่องของการแปะนั้นนะมีความสวยงามแล้วก็ไม่มีผลกับกล้องมากนัก เมื่อเทียบกับตัวของกันเลนในสมัยก่อน รวมถึงตัวที่คุณกำลังดูอยู่นี้นะครับ ก็คือของ Samsung Galaxy Z Flip 5 ที่เป็นแผ่นคอกระจกนะครับ แต่แผ่นคอกระจกอันนี้เนี่ยอาจจะมีข้อสังเกตเพียงแค่เล็กน้อยคือ ถ้าสมมุติว่าคุณใช้เคสที่มีความหนามากขึ้นอย่างตัวของ Casetify อย่างเงี้ยที่มีขอบนะครับด้านตรงนี้หนานะครับ มันอาจจะทำให้เกิดการดันนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็ทำให้ตัวของ จอนั้นอะไม่มีรอยนั่นเองครับ หรือว่าจอจริงนั้นไม่มีรอยปล่อยให้ในหน้าที่รับแรงกระแทกของจอนอกกันไป อันนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวของการ protect เครื่องที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบที่สุดที่ Araree นั้นสร้างมานะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถไปซื้อได้ที่ร้านเคสเคซี่นะครับ ผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน facebook.com/biggliveblog ครับ